วิธีการขออนุญาตจากแอป UAS ในมือถือนะคะ โหลดได้ทั้ง ตัว Android แล้วก็ iOS ได้เลยนะคะ ที่แอปได้เลย แล้วก็ search โดยการพิมพ์ว่า UAS นะคะ เจอคำว่า UAS Portal กดเข้าไปนะคะ เป็นแอปตัวนี้ซึ่งเราโหลดไว้เรียบร้อยเนาะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะ แอปตัวนี้เป็นแอปที่รองรับการขอ อนุญาตบินโดรนก่อนที่จะบินขึ้นฟ้านะคะ เรากดเข้ามาขออนุญาตที่แอปนี้ทุกครั้งเลย แต่ถ้าเราจะ แก้ไขข้อมูล ในการที่เราลงทะเบียนไว้กับแอป ของ UAS แล้วอ่ะ เราต้องไปเปิดเป็นพวกเว็บไซต์นะคะ ถ้าใช้เว็บไซต์แล้วไปเปลี่ยนแปลงข้อมูลเช่น ตัวโดรน เลขที่ทะเบียนหรือมีการเปลี่ยนโดรนขายโดรนนะคะ เราก็ต้องเข้ามาใน เว็บไซต์แบบนี้นะคะ แล้วก็พิมพ์ UAS Portal มันก็จะขึ้นมาเป็นแคท ตัวเนี้ยเอาไว้ใช้ แก้ไขข้อมูลต่างๆ ก็กดขึ้นทะเบียนผู้บังคับ แล้วก็ใส่ อีเมล password หรือว่าเบอร์โทรกับ password คืออันเดียวกันที่เอามาไว้ใช้กับแอปนี้นะคะ มันจะคนละตัว ถ้าเราแก้ไขข้อมูลส่วนตัวของตัวโดรนเราต่างๆ เราก็จะมาเข้ามาใน เว็บไซต์ เราก็จะแก้ไขได้ทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวลองเข้าเว็บก่อน ลองเข้าเว็บให้เห็นก่อนนะคะ ไม่ใช่ ลืมรหัสตัวเอง เนี่ยค่ะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ กดมาที่ตรงตัวคำว่าโดรน มันก็จะมีโดรนที่เราแอดใส่เข้าไป มีเลขที่ทะเบียนโดรนอะไรต่างๆ ถ้าเราขายเราก็อย่าลืมเข้าแอปพลิเคชัน เว็บไซต์ตัวนี้นะคะ แล้วมากดถอนทะเบียนโดรนตรงนี้ไว้ด้วย เพื่อที่คนใหม่จะได้ไปขึ้นทะเบียนโดรนในแคทได้นะคะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นพวกข้อมูลโปรไฟล์แก้ไขโปรไฟล์อะไรได้หมดเลย อันนี้ในส่วนของเว็บนะคะ ส่วนในของแอปที่เราโหลดมาเนาะ UAS Portal ไปเปิดได้เลย วิธีการขอ มันไม่ยุ่งยากค่ะ มันก็จะมีหน้านี้เราล็อกอินเข้าไปแล้วเนาะ ถ้าใครยังไม่ได้ล็อกอินหน้าแรกเขาจะถามให้ล็อกอินนะคะ แล้วก็ จุดที่เราอยู่ตอนนี้ค่ะ ถ้าเราจะขอตรงนี้เนาะ ดูตรงข้างล่างนี้ที่เขียนโปรดระวัง มันเป็นแถบสีเหลือง พื้นที่นี้อยู่ภายใต้ห้วงอากาศควบคุม โปรดทำการขออนุญาต ขึ้นบิน นั่นหมายความว่าตรงนี้นะคะ ซีเรียสเรื่องการขออนุญาต จุดที่เราจะบินหรือจุดที่เราอยู่ ก็กดที่คำว่าบวกตรงนี้ได้เลยค่ะ ด้านล่าง แล้วเขาจะมีการแจ้งบอกให้เราตรงสีน้ำเงินนะคะ กรุณาเลือกพื้นที่ที่ต้องการขออนุญาตบินโดรนแบบนี้ค่ะ เราก็เลือกพื้นที่ เราจะค้นหาจากการค้นหาก็ได้ ถ้าเรารู้จักสถานที่เนาะ เราก็ลองค้น อย่างเช่น รามคำแหง จะบินตรงนี้ ซอยมิสทีน เราก็เลือกที่มันตรงใกล้ๆ อันเนี้ยสังเกตพื้นที่นะคะ ที่เราอยู่ตอนนี้เนาะ เนี่ยมันก็จะมีให้เราดูว่าเราจะบินตรงไหน สมมุติเมื่อกี้เรา search เป็นคาซาวิน รามคำแหงวงแหวนมันก็มาตรงนี้นะคะ ต่อไปเราจะจำกัดพื้นที่ จำกัดพื้นที่แบบไหน แบบสี่เหลี่ยมก็ได้ ข้างขวานะคะ สี่เหลี่ยม หรือไม่ก็ เป็นแบบลากพื้นที่ที่เราจะ ถ้าง่ายสุดที่ใช้ก็จะเป็นวงกลมแบบนี้ วงกลมคาซาวินก็จุดไปค่ะ วงกลมขึ้นมาแล้ว แต่ถ้าไม่ใช้วงกลมใช้เป็นอย่างอื่น เป็นอย่างเงี้ย เราก็ต้องลากค่ะ กดเข้าไป 1 พื้นที่ที่2พื้นที่ที่3 ลากหากันอย่างนี้ เนี่ย ในบริเวณนี้ที่เราต้องการบินเนาะ ทีเนี้ยพอเราลากไปเยอะๆ มันไปเข้าพื้นที่สีแดงเห็นไหมคะ ข้างล่าง พื้นที่อยู่ในห้วงอากาศห่วงห้ามแบบนี้ คือซีเรียสเรื่องการขอการบินมากนะคะ ซึ่งในการส่งเอกสารอ่ะ มันต้องครบถ้วน ถ้าไม่ครบถ้วนมันก็จะไม่ได้รับอนุญาตในการบิน ลองดูนะคะ ลองกดไป เพราะเราขอในพื้นที่ห่วงห้ามเนาะ ลืมไป ออกจากตรงนี้ก่อน ออกจากหน้านี้ก่อน เอาใหม่เนาะ ตรงเนี้ยที่เราอยู่อ่ะ เป็นสีเหลือง ก็คืออยู่ในพื้นที่ควบคุม ยังไม่ซีเรียสเท่าพื้นที่สีแดงเนาะ ต่อไปเลือก สมมุติเราเลือกตรงที่เราอยู่เลยเนี่ย เป็นจุดเนี่ย สีน้ำเงินนะคะ ขยายเข้าไป แล้วทีนี้เราต้องการบริเวณนี้ แค่นี้ แค่นี้พอ ตอนนี้เป็นสีเหลือง เมื่อกี้เป็นสีแดงเนาะ เมื่อกี้ลองกดเดี๋ยวลองสีนี้ก่อนนะคะ สีนี้จะง่ายกว่า แล้วก็ใส่ชื่อเข้าไป ชื่อขอบินก็ได้ ชื่อคำขอขอบินเขตรามคำแหงก็ว่าไป จะใส่ชื่อเราก็ได้ค่ะ แล้วก็เลือกเป็นบินเพื่อการเกษตรหรือสันทนาการ หรือว่าเป็นการสำรวจ ถ้าเราบินสันทนาการเฉยๆก็เลือกตามนี้ แล้วก็โดรนข้างล่างนะคะ ก็เลือกภารกิจโดรน เลือกภารกิจโดรนแป๊บนึง มันก็จะมีรุ่นที่เราลงทะเบียนไว้กับในเว็บไซต์นะคะ เราก็กดเข้าไปเลย อันนี้เป็นเลขที่ทะเบียนโดรนที่มันใช้ติด RA 08252832 ก็คือใช้ติดกับตัวโดรนนะคะ วันเวลาที่เริ่มต้นบินก็คือวันที่ 27 กดเวลาไปตอนนี้ ถ้าหลัง 6 โมงเย็นไม่ต้องขอนะคะ ขอไปมันก็จะยากนิดนึงเอกสาร เพราะว่าเราบินในเวลากลางคืน แต่มันก็ขอได้นะ แต่เอกสารมันก็จะยุ่งยากนิดนึง ต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าของสถานที่ งั้นวันนี้มันหมดเวลาแล้ว งั้นเอาเป็น 28 ขอเผื่อไว้พรุ่งนี้ สมมุติเราจะไปเที่ยว เราก็ขอล่วงหน้าได้เลยค่ะ ยิ่งพวกที่เป็นพื้นที่สีแดง ที่มีพื้นที่ควบคุมอะค่ะ เราก็ขอไว้ก่อนได้ ล่วงหน้า ก็แพลนไปเวลาจะไปเที่ยวไปทำงานอะไรต่างๆนะคะ ขอบินสักถึง 14.00 ก็พอนะคะ ของวันที่ 28 ต่อไปแล้วก็กดต่อไป ต่อไป ก็อันเนี้ยก็จะเป็นโดรนติดกล้องเนาะ โดรนติดกล้อง หรือไม่ตรวจสอบอาคารอะไรก็ว่าไป เอาแค่นี้ กดรับทราบเงื่อนไขนะคะ ตรงนี้ก็จะมีประกาศพวกหลักการต่างๆของกรมอะไรการบินก็ว่าไป อันนี้เป็นแบบแจ้งข้อมูล VTR 1 Bangkok City เพราะเราอยู่ในพื้นที่ของกรุงเทพเนาะ อันเนี้ยเราก็กดดาวน์โหลดแบบฟอร์มมาก่อน คือง่ายๆว่าเวลาเราขอจากพื้นที่ไหนแล้วมันมีให้ใส่เอกสารอะไร เราก็ใส่เข้าไปค่ะ พอเราดาวน์โหลดมาแล้วเนาะ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ เป็นใบแบบนี้ ใบแบบนี้เนี่ยเราสามารถเขียนในมือถือก็ได้ หรือว่าปริ้นออกไปพกติดตัวไป ปริ้นไปแล้วก็ถ่ายรูปเข้าไปก็ได้แล้วแต่ใครสะดวกนะคะ ทางเราก็เคยโหลดมาแล้ว แล้วเราก็พิมพ์ไว้ นี่ค่ะ เราก็บอกสถานที่ที่ทำการบินวันเวลากี่โมงเข้าไป ก็แอดเข้าไปเสร็จ ส่วนเอกสารอื่นๆเนี่ย ทางร้านจะมีเป็นรวบรวมไฟล์ให้ค่ะ รวบรวมไฟล์ไว้ทางร้านของเรานะ เราจะรวบรวมให้ลูกค้าที่เป็นลูกค้าเรานะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้า ก็เป็นไฟล์รวมเอกสารอื่นๆ ที่ที่ซีเรียสก็ควรจะใส่ ถ้าใส่ให้ครบเลยก็โอเคค่ะ เราก็จะ ใส่ให้ลูกค้านะคะ หลักฐานยื่นแคส โอเค เราก็จะใส่แบบนี้ ต่อไปเราก็กดต่อไปได้เลย กดต่อไป แล้วก็บันทึกนะคะ อยู่ระหว่างการพิจารณาของเจ้าหน้าที่ แล้วก็กดยอมรับเงื่อนไข แล้วก็กดตกลงนะคะ อันนี้กรณีที่1ที่อยู่ในพื้นที่ภายใต้ห้วงอากาศควบคุม โปรดตามการขออนุญาตบินนะคะ ซึ่งคำขอเราจะกดจากทางด้านล่างซ้ายมือคำว่าคำขอนะคะ ที่เราส่งไปแล้วเนาะ นี่ มันก็จะขึ้นสถานะตัวไหนผ่านการอนุญาต มันก็จะขึ้นผ่านการอนุญาต อันไหนรอการอนุญาตก็ต้องรอนะคะ ทีนี้เรามาดูอีกแบบหนึ่งนะคะ แบบพื้นที่อีกแบบหนึ่ง แผนที่กดไปที่แผนที่ สมมุติว่าเราอยากจะบิน ลองเขื่อนป่าสักนะคะ
อ่านพี่เก่งมาแล้วเอ้ยน้องพี่เก่ง น่าจะใช่
เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ โอเค พื้นที่อยู่ในห้วงอากาศห่วงห้ามนะคะ ถ้าพื้นที่แบบนี้เราก็ต้องลองกดเข้าไปนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
กดบวกเข้าไป
โทรศัพท์แม่อะ
กดบวกแล้วก็เมื่อกี้พอกดบวกแล้วเราก็ต้องกดเลือกอีกที
โทรศัพท์แม่เหรอครับพี่
พี่ชายโทรมา
นะคะ
อ๋อพี่เก่ง
เขื่อนป่าสัก
อ๋อ
อ๋อโอ
สวัสดีครับ
ชลสิทธิ์
เคสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ น้องพี่เก่งใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่
ใช่ใช่ครับ
เห็นพี่เขาบอกอยู่
ไม่เคยใส่แว่นเลยครับ
ปกติ ไม่เคยใส่แว่นเลย
แล้วเป็นกรดไหลย้อนเพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลเมื่อกี้แล้วหมอเขาบอกว่า
นี่ตรงนี้คือพื้นที่ที่เราเซิร์ชเมื่อกี้เนาะ
ผมมามี
สมมุติ
คืออย่างนี้ 2ปีที่แล้วอ่ะผมเคย
เราอยากจะบินตรงนี้
เป็นแบบนี้แหละผมมาเนี่ยแหละ
พื้นที่
แล้วผมก็ไปตรวจค่าสายตาเขาบอกผมมีค่าสายตาเอียง
พิพิธภัณฑ์ลุ่มน้ำป่าสัก ผลระบุเขตพื้นที่นะคะลองเป็นวงกลมนะคะแล้วกดตรงนี้ปุ๊บ
แล้วก็ตอนนี้ยำมาไม่ได้นะแต่เขาอ่ะ ให้ผมไปรักษากรดไหลย้อนก่อน
ทีนี้มาดู
เพื่อหายแล้วอ่ะ
เส้นซ้ายมือนะคะ
สายตามันจะได้แบบ ใช่ง่ายๆอะไรเงี้ย แล้วพอผมหายเนี่ยผม
ซ้ายมือจะเป็นจำกัดความสูงนะคะ ที่ 78 เนี่ย ตามกฎหมายไม่เกิน 90 ถ้าเราขอเกิน 90 ไปนะคะ มันก็จะไม่ได้รับการอนุมัติเนาะ ไม่มีข้อจำกัดเขตห่วงห้าม ตรงพิพิธภัณฑ์ตรงเนี้ย โปรดทำการแจ้งก่อนขึ้นบินอันนี้ง่ายเลยนะคะ สมมุติเรากดความสูงไม่เกิน 89 เนาะ ระยะรัศมี ต้องระวังนิดนึงนะคะ ถ้าตรงนี้ระยะรัศมีเนี่ยมันไปตามจุดวงกลมใช่ไหม ถ้าหากว่าเรากดเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น มันก็คือรัศมีมันจะไกลขึ้น จะทำให้การขออนุญาตไม่ผ่านการอนุมัตินะคะ หรือว่ามันจะกดเข้าไปไม่ได้ สมมุตินะ เราลองขอสัก 250 เมตร ก็คือพื้นที่นี้ ขยายวงกว้างเลย แล้วก็กดต่อไปนะคะ เพื่อสันทนาการ แล้วก็เลือกโดรน แล้วก็เลือกวันที่เริ่มเป็นวันที่ 28เราขอสักวันที่ 29 แล้วกัน เพราะ 28 ขอไปแล้วเนาะ 29 ก็ได้ จะบินตั้งแต่ 8 โมงเช้า จนถึง ขอทั้งวันเลย 16.00 แล้วกัน เสร็จแล้ว อันนี้เพดานบินต้องไม่เกิน 89 เนาะ ชื่อ ขอเขื่อน ป่าสัก กดต่อไป แล้วก็กดเพื่อถ่ายภาพทางอากาศ โดรนติดกล้อง โอเค การปฏิบัติบินแบบเกินระยะสายตาคือมันผิดกฎหมายเนาะ ไม่เกิน 50 ไร่ เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ให้กดต่อไปนะคะ เราต้องกดย้อนกลับ ย้อนกลับแล้วต้องมาปรับตรงนี้ค่ะ ตรงพื้นที่วงกลม ก็คือตรงนี้ข้างล่าง 50 ถึง 250 เมตรนะคะ เท่านี้พอ 50 เมตร แล้วก็กดต่อไป เหมือนเดิมค่ะ ข้อมูลตามเดิม เราก็กดต่อไปอีก แล้วก็กดต่อไป อันนี้คือการแจ้ง ข้าพเจ้ายอมรับว่าข้อมูลเป็นความจริงก็กดต่อไป เอกสารอื่นๆตรงนี้นะคะ เราจะใส่เป็นเมื่อกี้ที่เรามีเอกสารให้ลูกค้า เราก็แปะไปเลยให้ถูกกฎหมายนะคะ เสร็จแล้วก็กดต่อไป เรียบร้อยค่ะ บันทึก แล้วก็ยอมรับเงื่อนไขจะอยู่กันระหว่างการพิจารณาของเจ้าหน้าที่นะคะ ทีนี้เราไปดูคำขอของเรา จะสังเกตว่าเมื่อกี้เราขอล่าสุดเป็นวันที่ 29/8 เวลา 8 โมงเช้าถึง 16.00 น.สันทนาการมันจะผ่านการอนุมัติอนุญาตแล้วค่ะ ก็คือเหมือนพื้นที่สีเขียวที่ไม่มีการควบคุมเนาะ มันจะของ่ายค่ะ เราแค่รายงานว่าเราจะขึ้นบินณวันนี้วันนี้ ทำให้ถูกกฎหมายก็คือจบ แต่อันที่สองรองลงมาที่เราจะบินในเขตพื้นที่สีเหลืองอะค่ะ ที่มีการต้องขออนุญาตก่อนขึ้นบินเนาะ มันก็ต้องรอการอนุญาตนิดนึง เพราะฉะนั้นการที่เราจะไปบินที่ไหน เราต้องดูพื้นที่ ดูเสร็จแล้วก็ลองยื่นขอเข้าไปก่อนวันที่จะไปบินจริง จะเป็นสัปดาห์ก็ได้ 2 สัปดาห์ก็ได้นะคะ แล้วก็เลือกวันไป ทีนี้เรามาดูพื้นที่ห่วงห้ามสีแดงบ้าง เราไปกดจากแผนที่เนาะ เราไปกดจากแผนที่ก่อน ดูก่อน พื้นที่สีแดง มาดูแถบสระแก้ว แถบบุรีรัมย์ แถบนครราชสีมา ตรงนี้อยู่ในห้วงอากาศห่วงห้ามเห็นไหมคะ สีแดง ลองกดบวกเข้าไปนะคะ ทีนี้เราก็กดนะ พื้นที่ที่เราจะใช้เมื่อกี้ กดเข้าไป 50 เมตรพอ อยู่ในพื้นที่ห่วงห้ามนะคะ ความสูงห้ามเกิน 90 นะคะ สัก 80 86 ก็พอ แล้วก็กดต่อไปอีกนะคะ เหมือนเดิมถ้าเราไปกดเกินระยะสายตาอย่างเงี้ย ถ้าเพิ่มขึ้นเป็น 50 250 อย่างเงี้ย เขาจะไม่ให้นะคะ เขาจะไม่อนุมัติ แล้วก็กดต่อไป พื้นที่ที่ขออนุญาตไม่อนุญาตให้ปฏิบัติการบินตามประกาศ เรื่องห้ามบังคับหรืออะไรให้ควบคุม อันนี้ลองนะคะ อันนี้เราแค่ลอง ใส่ไปนะโคราช สันทนาการ แล้วก็ปุ๊บ สักวันที่ 30 นะ สัก 8 โมงเช้า ถ้าขอนานเกินไป ก็คือถ้าบินยาวเกินไป อันนี้มันก็จะอยู่ในดุลพินิจของพนักงานเจ้าหน้าที่นะคะ แต่อันนี้เราจะลองขอตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 12.00 ตอนเที่ยงนะคะ ถ่ายภาพทางอากาศ ลองดู ยอมรับเงื่อนไขนะคะ เอกสารตัวนี้จะแตกต่างไปในพื้นที่สีแดงก็คือเอกสารอนุญาตจากเจ้าของพื้นที่ พื้นที่อันตรายห่วงห้าม ห่วงห้ามเฉพาะบินที่ขึ้นลงชั่วคราว แบบเนี้ย เราต้องมีเอกสารที่เราไปขออนุญาต แล้วให้เจ้าหน้าที่เซ็นนะคะ ที่เรามีแบบฟอร์มให้นะคะ ที่ร้านเราสมมุติว่าเราไปขอมาเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ใส่เอกสารเข้าไปสมมติว่าเราใส่เอกสารเข้าไปแล้วนะคะ สมมติมันคือเอกสารที่เราไปขอ ที่ร้านจะมีแบบฟอร์มในการเอาไปขอสถานที่เจ้าของพื้นที่ได้นะคะ เราจะใช้แบบฟอร์มนั้นเปิดในแอป แล้วก็ให้เซ็นในแอปได้เลย หรือว่าจะปริ้นเอกสารไปแล้วถ่ายรูปส่งนะคะ เวลาที่เราจะไปบิน ที่ไหนก็ลองติดต่อหน่วยงานนั้นเข้าไปนะคะ แล้วก็ส่งให้เซ็นทางหน่วยงานนะคะ ส่งเอกสารให้ เอกสารอื่นๆก็ปกติไม่ต้องใส่ก็ได้ เพราะว่าเราใส่ข้อมูลของเราลงไปแล้วเรียบร้อย ทีนี้ก็บันทึก เหมือนเดิมค่ะ มันจะไม่อนุมัติทันทีนะคะ ในพื้นที่ที่ซีเรียสจะต้องรอการอนุญาต เท่านั้น ตรงไหนไม่ผ่านก็อาจจะกลับมาดูว่าเอกสารของเรา ไม่ครบตรงไหน เขาจะมีบอกเห็นไหม ไม่ผ่านการอนุญาต เพราะอะไร เหตุผลที่ปฏิเสธคำขอขึ้น เขาจะมีบอก เราก็แก้ไขรูปภาพอากาศยานที่ติดตั้งหมายเลขทะเบียนอากาศยานจาก UAS Portal เราก็ต้องใส่เข้าไปให้เขา นะคะ พวกเนี้ยที่ไม่ผ่าน ใส่ในเอกสารอื่นๆ ตรงนี้นะคะ ทางร้านจะทำไว้ให้ ก็คือรวบรวมเป็น อะไรนะ เดี๋ยวกดไว้ก่อน เหตุผลที่ไม่ผ่าน ตามนี้เราก็ใส่เข้าไป แล้วก็รวบรวมเป็นไฟล์ แล้วก็ใส่ไปใน ไฟล์อื่นๆนะคะ แล้วก็หนังสือได้รับอนุญาตจากเจ้าของพื้นที่ก็ใส่ในหัวข้อเมื่อกี้ ที่เราลองทำกันนะคะ ส่วนเอกสารอื่นๆที่มันขาดนะ ที่เขาไม่มี ช่องให้ใส่ ให้เรียกใส่ต่างหากอะ เราก็รวบรวมไฟล์ค่ะ เป็นไฟล์เดียว แล้วก็ใส่เข้าไปในเอกสารอื่นๆนะคะ เพียงเท่านี้เราก็จะบินได้ถูกต้องตามกฎหมายแล้วค่ะ